รีวิว Falcon of Darkness หนึ่งนาที Roblox Anime Ranger X ก็ Falcon of Darkness หรือ Griffith จาก Berserk นะครับ เป็นตัวละครระดับ Secret ที่เป็นสายเวท โดยมี passive ดังนี้ครับ passive ในร่างแรกก็ประมาณนี้ครับ และในร่างที่ สอง ก็ตามนี้ครับ โดย Griffith มีท่าเป็น Demonic มี Ability Damage ที่ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ Ability Cooldown ที่ สิบเจ็ด วิ และค่าแม่นอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์วงเล็บไม่ใส่เกียร์นะครับ ซึ่ง Griffith ก็มีค่าเรียกอยู่ที่ หมื่น limit อยู่ที่ หนึ่ง ตัว และ cooldown การเรียกอยู่ที่ ยี่สิบห้า วิครับ เกียร์ที่แนะนำก็แนะนำให้ใส่ที่เรามีไปได้เลยครับ stat เริ่มต้นในร่างแรกก็ประมาณนี้ครับ เอช พี เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย Damage หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน cooldown หนึ่งจุดหก วิ Damage skill เจ็ดแสนเจ็ดพัน skill cooldown สิบเจ็ด วิ ระยะ ห้าสิบหก speed หนึ่งจุดเจ็ด และ Extra Stat ของ Griffith ก็ตามนี้ครับ crit damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ crit rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต้าน skill ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หลบหลีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์โดย skill ในขั้นแรกก็จะเป็นการปล่อยคลื่นกระแทกไปด้านหน้า ในการอัพขึ้นขั้นที่ สาม ก็จะเปลี่ยน skill เป็น Abyssal Strength ก็จะเป็นการปล่อยพลังแห่งความมืดรอบๆตัวเอง ในการอัพขึ้นขั้นที่ ห้า ก็จะเปลี่ยน skill เป็น Orb of Darkness ก็จะเป็นการเรียกลูกพลังงานความมืดขนาดใหญ่มาระเบิดใส่ศัตรู stat อัพเต็มในร่างแรกก็ประมาณนี้ครับ เอช พี สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพัน Damage เจ็ดแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน cooldown หนึ่งจุดเก้า วิ Damage skill สี่ล้านสี่แสนห้าหมื่น skill cooldown สิบเจ็ด วิ ระยะ หนึ่งร้อยแปดสิบ speed หนึ่งจุดเจ็ด วงเล็บ อันนี้เป็น stat ที่รวมกับ passive หนึ่งนะครับ และ Extra Stat ก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ในส่วนของร่างที่ สอง ก็จะมีแค่ status ที่ต่างกัน ในส่วนแอนิเมชันต่างๆ ก็เหมือนเดิมกับร่างแรกครับ stat เริ่มต้นในร่างที่ สอง ก็ประมาณนี้ครับ เอช พี เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย Damage เจ็ดแสนเจ็ดพัน cooldown ศูนย์จุดแปด วิ Damage skill สี่ล้านสองหมื่นสี่พัน skill cooldown สิบเจ็ด วิ ระยะ ห้าสิบหก speed หนึ่งจุดเจ็ด และ Extra Stat ก็เหมือนกับร่างแรกเลยครับ stat เมื่ออัพเต็มในร่างที่ สอง ก็ตามนี้ครับ เอช พี สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพัน Damage สองล้านเก้าหมื่น cooldown หนึ่งจุดสอง วิ Damage skill สิบสองล้านห้าแสนหกหมื่น skill cooldown สิบเจ็ด วิ ระยะ แปดสิบ speed หนึ่งจุดเจ็ด และ Extra Stat ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง และ Griffith อัพได้ทั้งหมด ห้า ขั้นรวมเป็นเงินแล้วทั้งหมด สามหมื่นเจ็ดพัน ครับ ซึ่ง Griffith ก็สามารถหาได้จากการทำ quest Divine Trial เลยครับ